ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนค่ะ เมื่อถึงเวลาธรรมกาย ทุกท่านก็ได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม จากนั้นประกอบพิธีมุทิตาสักการะพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี โดยพระครูสมุสมบูรณ์ปุญญกโร เป็นผู้นำถวายพานธูปเทียนแพพร้อมด้วยคณะผู้มีบุญทั้งสิบคณะ ได้น้อมถวายพานดอกไม้เพื่อสักการะบูชา หลังจากนั้นได้มีการกล่าวร้อยกรอง ขับเสมาและทำนองเสนาะเพื่อน้อมบูชาธรรม ซึ่งประพันธ์โดยคุณพยงศรีสิงหฤกษ์ คุณชวีวันชัยเสนา และคุณการดามานะจรูน คุณประภัสสรโตเจริญเป็นผู้ขับกล่อม ซึ่งทุกท่านได้ชมประมวลภาพพระเดชพระคุณหลวงพ่อ จากนั้นได้พร้อมใจกันประกอบพิธีถวายทองคำ และพิธีถวายสังฆทาน สองหมื่น กว่าวัด โดยมีคุณวันดีเทวิลประธานนำกล่าว คุณแพงศรีราธิจิต คุณคณิษฐาบุตรขุนทอง เป็นประธานนำกล่าวคำถวายมหาสังฆทาน ทุกท่านได้พร้อมใจกันนำถวายปัจจัยแด่คณะพระภิกษุสงฆ์และร่วมกันถ่ายภาพประวัติศาสตร์ ส่วนในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน ทุกท่านก็ได้พร้อมใจกันประกอบพิธีหล่อรูปเหมือนทองคำ พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี ต่อด้วยการประกอบพิธีงานบุญวันอาทิตย์ โดยมีคุณยุทธศักดิ์ คุณชวีวันชัยเสนา เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายภัตตาหาร และทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายปัจจัยและตักบาตรร่วมกันด้วยค่ะ ก็เป็นการสร้างบารมีนะคะของนักสร้างบารมีที่วัดพระธรรมกาย Chicago ค่ะ
ค่ะ